แม่ว่าใดก่อ
อะโหลโจะโจะ
โอ้โธ่ อะโหลโจะโจะ แล้วอะหยังมีตี้ปื๊นหมอน แม่
ฮะ
อะหยังมีปื๊นหมอนพ่อง ตี้เอาซ่อนไว้อะ ไหนลองผ่อละ อะหยังซ่อนไว้ปื๊นหมอน
สิ้น
สิ้น แล้วอะหยังแหม เนี่ย ตี้ปื๊นหมอนมีไหน อะหยังมีปื๊นหมอน
สตางค์
ไหนลองผ่อละ สตางค์มีกี่บาท โอ้ มีอะหยังพ่องน่ะ นาฬิกา สร้อยคอ สตางค์มีนักก่อนะวันเนี้ย
ตังค์บ่นัก
ฮะ
ตังค์บ่นักเนี่ย
ไหนลองผ่อแล้วมีกี่ร้อย วันนี้เอาไปขายข้าวมันหมดเลยดะ แม่ ขายดิบขายดีเนาะ แม่ห่อเวยเนาะ แล้ววันพูกตกตองหำก่อ วันพูกตกตองหำก่อ
ตกก็ได้
ตกตองอะ
เนี่ย ตังค์อะ
โอ้ นักแต๊นักว่าไหนดู แบงค์ร้อยมีกี่ร้อยวะเนี่ย
เนี่ย มันจะเนี่ย
โอ้ เป๋นปึงกั๋นเหรอ โธ่ นับกั๋นนะจ๊ะ เป๋นแหลบนะแม่เนาะ แม่ขายข้าวมันดีวะเนี่ยจ๊ะ
ฮะ
ขายข้าวมันดีเนาะ เออ บ่ต้องหื้อกิ๋นบ่อย